สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่พบกับผมสอนอพระเครื่อง เอฟ ซี ในช่อง Sornor Channel อีกแล้วครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนพ้องน้องพี่ไปชมดูวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยน อคคธมโม เป็นเหรียญเม็ดแตง เนื้อเงินหน้ากากทองคำ ไปชมในคลิปนะครับว่าเม็ดแตงรุ่นนี้ ดูอย่างไร ต้องมีจุดสังเกตตรงไหนมั่งนะครับ ไปชมในคลิปนะครับก่อนชมคลิปฝากเพื่อนพ้องน้องพี่กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป ไปชมในคลิปกันเลยนะครับ ครับที่เพื่อนพ้องน้องพี่เห็นตรงนี้ก็คือ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยน อคคธมโม เป็นเหรียญเม็ดแตง ซึ่งออกในวาระอายุวัฒนมงคลแปดสิบสามปี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็จะมา แนะนำให้ดูว่า วัตถุมงคล รุ่นนี้ ดูอย่างไรนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ ไปชมพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นเหรียญเม็ดแตงเนื้อเงินหน้ากากทองคำ หลวงพ่อเพี้ยน อคคธมโม เดี๋ยวไปดูว่าที่เหรียญ มีต่อโค้ดตอกเลขอะไรหรือเปล่านะครับดูอย่างไรนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ มีหู นะครับหูตันนะครับไม่ได้เจาะนะครับ เป็นหน้ากากทองคำนะครับพื้นเหรียญเป็นเนื้อเงินนะครับ ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าตอนนี้ก็จะเป็น รูป ลักษณะมีต่อโค้ดนะทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ด้านขวามือถ้าเรามองลงไปที่เหรียญนะครับมาดูกันนะครับ ว่าต่อโค้ดอะไรนี่นะครับ ด้านขวามือ ต่อโค้ดวอถออยู่ในรูปใบโพนะครับ ชัดเจนนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือ ต่อโค้ด พอพานดาวกระจายนะครับ ที่เหลืองๆที่เห็นนี่คือหน้ากากทองคำนะครับ ตรงไหล่ ไหล่ซ้ายหลวงพ่อหรือด้านขวามือของเรา จะมี เลขแปดสิบสามอยู่นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะมีเม็ดประคำเห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับ จะมีเม็ดประคำนะครับ นี่นะครับ รูปหน้าแกะพิมพ์เหมือนหลวงพ่อเป๊ะเลยนะครับ เนี่ยหูตันนะครับ ไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลัง แกะคำว่าหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ แล้วก็มียันแล้วก็แกะคำว่า วัดเกริ่นกฐิน ลพบุรีนะครับ เลขก็มีลานเลขด้วยเลเซอร์นะครับ องค์นี้หมายเลขตองหนึ่งนะครับ ซึ่งจำนวนสร้างเหรียญเม็ดแตงเนื้อเงินหน้ากากทองคำ สร้างทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบสาม องค์นะครับ นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้มีรายการประกวดนะครับ โต๊ะหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ เนี่ยมาดูตัวตัดขอบนะ เนี่ยตัดเต็มมีดนะครับตัดขาดเลยนะครับ เหรียญ กำลังน่ารักครับ ไปเลี่ยม กรอบทองคำบูชา นะให้ลูกให้แฟนได้นะครับนี่ นี่นะครับตัวตัดขอบนะจะมีร่องเลยนะครับคือฝั่งนี้นะครับเรามองขวามือนะครับพอเอียงปุ๊บเห็นขอบนะ นี่เลยนะครับต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวตัดขอบนะ คือตัวจบเลยนะครับนะ คือจุดที่ว่า เรา ชอบแล้วคุยกันแล้วก็คือนี่คือจุดคือที่เรียกกันว่า จุดจ่ายตังเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่คือตัวตัดขอบต้องเป็นแบบนี้นะครับ นะ มาดูนะครับเหรียญอื่นๆ นี่นะครับ นี่เหรียญที่สองนะ ก็เหมือนกันนะ เรามองจากด้านขวามือลงไปนะครับฝั่งวอถอ ในใบโพนะครับตัวตัดขอบก็เป็นเหมือนกันหมดนะครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่อยู่ในพลาสติกยังเห็นชัดเลยนะครับ คือไม่อยากแกะออกมาครับเดี๋ยวจะสัมผัสมือนะครับ กลัวผิวเสีย เพราะพระชุดนี้เป็นพระสะสมของผมนะฮะ นี่นะครับ วอถอชัดเจนนะครับ พอพานนะครับ นะครับ นี่เหรียญที่สองนะครับ เหรียญนี้รู้สึกจะหมายเลข แปดสิบห้านะครับ เหมือนกันนะครับ ให้ไปดูเหรียญที่สาม นี่ครับ ต่อโค้ดวอถอชัดเจนนะครับ พอพาน ดาวกระจายด้านซ้ายมือ หรือขวาของหลวงพ่อนะครับ ตัดขอบเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับ นี่นะครับ จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับ ตัดขอบนะจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ด้านหลัง นี่เหรียญนี้หมายเลขห้าสิบเอ็ดนี่ด้านหลังก็เหมือนกันหมดนะครับ ซึ่งพระรุ่นนี้ คือจำนวนสร้างเนี่ยก็ไม่มากนะครับ ให้เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อนะในวาระ อายุวัฒนมงคล ครบแปดสิบสามปีนะครับออกในปีห้าสามนะครับ มาดูเหรียญที่สี่นะครับ นี่ เหรียญที่สี่ก็เหมือนกันนะวอถอชัดเจนนะครับอยู่ในเบโพ พอพานเนี่ยหน้ากากทองคำเต็มนะครับ จมูกโด่ง ตาชัดเจนนะครับแววตาคิ้วหน้าผากเส้นร่องเอกลักษณ์หลวงพ่อครับด้านบนมีนูนๆตรงหน้าผากนะครับหูชัดเจนนะครับแกะพิมพ์ชัดเจนนะครับหูตันนี่ หูห่วงตันนะครับ มีคำว่าแปดสิบสามตรงไหล่นะครับ ตัวตัดขอบเนี่ยเป็นเหมือนกันหมดเลยครับมีร่องเหมือนกันทุกเหรียญนะครับเนี่ยถึงบอกว่า ถ้าถกเถียงกันอนาคตด้านหน้าอาจจะ ทำได้แต่ตัวตัวตัดขอบเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ เนี่ยตัวจบ ต้องเป็นอย่างนี้นะเป็นกันทุกเหรียญนะถ้าท่านมีนะลองเอามาส่องเทียบดูนะครับนี่นะครับ ด้านหลังลานเลขนะครับ จากจำนวนสร้างเก้าร้อยแปดสิบสามเหรียญนะครับ ก็นี่แหละครับคือเหรียญเม็ดแตง อายุวัฒนมงคล แปดสิบสามปี หลวงพ่อเพี้ยน อคฺคธมฺโมนะครับ ถ้าสนใจจะศึกษาเพิ่มเติมก็เข้าไปชมได้ที่ เพจ Facebook เพจสอนอพระเครื่อง เอฟ ซี นะครับ หรือติดตามใน ช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ก็มี อัปโหลดคลิป วิดีโอเพื่อศึกษาวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเพี้ยน อคฺคธมฺโม มีหลายคลิปที่ลงไปแล้วนะครับ ครับก่อนจบคลิปก็ฝากเพื่อนพ้องน้องพี่กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งหมด เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมขอบคุณครับสวัสดีครับ